Happy Anniversary โลตัส โลตัสฉลองครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี กับอีสตามใจฟูจัดโปรใหญ่ใจฟูทุกวันที่
คุ้ม
หนึ่งลดเต็มจาก เจ็ดสิบ แบรนด์ดัง คุ้มที่ สอง อีสตามใจฟู ง่ายมากๆ เพียงแค่ช็อปครบทุก หนึ่งร้อย บาทรับไปเลย หนึ่ง อีสตามใจฟู อีสแตมนี้เอาไปแลกอะไรได้บ้าง แลกเป็นของพรีเมียมลิขสิทธิ์ดิสนีย์สุด cute ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่ม กระเป๋าหมอนผ้าห่ม หรือจะเป็นสินค้าของใช้จำเป็นก็แลกได้ คุ้มที่ สาม คุ้มช็อปทุก หนึ่งร้อย บาท นอกจากนี้จะได้สแตมป์แล้ว คุณยังมีสิทธิ์ในการลุ้นรถยนต์รางวัลใหญ่ รถยนต์ไฟฟ้ามินิคูเปอร์ เอส และรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใจฟู ครบทุกด้านแบบนี้ต้องรีบแล้ว โลตัส สามสิบเอ็ด ปี ใจฟูทุกวันเลยที่โลตัสทุกสาขาหรือโลตัสแอป
ช็อป
รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส